มาละมาละคันที่สองของวันนี้ อันนี้ hino อะไรพี่ซีรีส์5ใช่ไหม ซีรีส์500รุ่นยอดนิยมนะรุ่นนี้นะ รุ่นยอดนิยม พี่วิ่งอะไรครับ
ข้าวโพดครับ
ข้าวโพดเหรอไปขึ้นมาจากที่ไหนอะ
จากเชียงราย
เชียงรายแล้ววิ่งไปไหนเนี่ย
ไปลพบุรีนะครับ
อ๋อก็ตรงนี้ก็มีโรงข้าวโพดเหมือนกันโกดังข้าวโพดตรงแยกเนี่ย
เป็นโรงเบียร์ครับ
โอ้จากเชียงรายจากเหนือลงมานี่เลย โทษนะพี่โทษนะครับ นี่เก้าอี้นั่งได้นั่งได้นั่งได้เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กก่อน นั่งก่อนพี่ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวแวะก่อน ดูอากาศก่อน
น้ำรถไม่ตัด น้ำรถหายไม่ตัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวแวกใหม่ ไม่ตัดไม่ไรมันไม่เย็นเลย เนาะผมรู้ว่ามันไม่เย็นนะผมอ่ะ
ลมมันไม่เย็นเนาะ
ใช่มันไม่เย็นอ่ะขนาดเร่งเครื่องมันยังไม่เย็นเลย แรงดันในระบบมันสูงด้วย250เลยอ่ะ ถ้าดีๆมันจะไม่เกิน200 200นี่เต็มที่แล้ว ถ้าเกิน200ไปแล้วระบายไม่ได้แล้วระบายไม่ดีแล้วครับ
กลางคืนน่ะเย็น
กลางคืนอะเย็นอยู่แล้วพอนี้แดดร้อนๆอันนี้ก็ถือว่า
ก็แดดไม่เท่าไหร่เนาะ
แดดไม่เท่าไหร่นะถ้าเจอแดดเปรี้ยงๆอ่ะจะไม่นี่เลยเหงื่อพักเลยเลย โอ้ลืมไม่เป็นไรแป๊บเดียวลืมบอกให้ขยับขวางหน้าบ้านเขา นิดเดียวนิดเดียว อ๋อข้าวโพดเต็มรถเลยดิ ข้าวโพดเม็ดหรือกระสอบ
เม็ดเลยครับ
เม็ด ไปถึงก็ดำเลย
ครับ
ไปเอากระปุกใหม่มา อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน พี่ติดเครื่องเปิดแอร์เลยครับ Pressure มันวิ่งเร็วมากเลย ล่อไป สายยางพับหรือเปล่า Pressure มันขึ้นเร็วมากเลย ล้างตู้ล่าสุดเมื่อไหร่พี่ล้างระบบบ้างไหม รถเพิ่งออกจากอู่
ระบบนี่จะล้างประมาณ 4-5 เดือนแล้วละ ให้เขาไปทำที่นั่นนะ
แผงไม่ค่อยดี ระบาย
แผงนี่ก็เปลี่ยนคอมก็เปลี่ยนใหม่ละ
ไม่ดีเลย แผงใหม่มันระบายไม่ดี
ของน็อกนั่นแหละ
ความน็อกใช่ไหม รถล่องอะเนาะ
ผมไม่ตัดแล้วเนาะ
แต่ทำไม ไม่มีน้ำยามันต่อตรงคร่อมตรงเซ็นเซอร์หรือเปล่าเพราะว่าเปิดสวิตช์ปุ๊บมันทำเลยอ่ะ มันไม่มีน้ำยามันยังไม่ทำเลยที่แรกอ่ะ เนี่ย
ทำตลอด
อ๋อ ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่ ตัดละ ใช้อยู่ใช้อยู่นึกว่าไม่ใช้ เพราะว่าเห็นพัดลมมันหมุนไง เห็นพัดลมมันหมุน
รับคนละ
ยัง ใช่น้ำยายังไม่มีมันหมุน ตลอดเลย ตัดอยู่ ระบบไม่ดีเลยพี่
เออ
ล้างระบบมาไม่ดี อาการเนี้ย เนี่ยต่อละ คอมแอร์เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะสถานะคือคอมแอร์เนี่ย เดินเบาเนี่ยแทบไม่ได้เรื่องเลย ต้องเร่งต้องขับถึงจะอัดฉ่ำขึ้นมาอาการนี้คือหนึ่ง คอมมันเป็นคอมใหม่ใช่ไหม หรือบิว
ไม่เลยอ่ะ
ใหม่เลยถ้าใหม่เลยคือระบบไม่สะอาดยังไม่ถึงปีใช่ไหม
ฮะ
ถึงปียัง
เออ
แสดงว่าระบบไม่สะอาด
ไม่กี่เดือนเองอ่ะ
ถ้าไม่กี่เดือนคือล้างระบบไม่ดีเพราะว่าคอมใหม่มันต้องเดินเบามันต้องฉ่ำเลย
นั่นแหละเนาะ
อันนี้มันต้องเร่งถึงมาอันนี้ดูนะเนี่ยอันนี้ไม่เร่งนะแต่พอเร่งปุ๊บเนี่ยถึงมาดูนะนี่ผมเร่งเครื่องนะ
หรือว่าไอ้นี่มัน หางหนูนี่
เทอร์โม
หรือว่าหางหนูมันเสียบเข้านี่ไหม หรือว่า
เทอร์โมไม่
ไม่เกี่ยวกัน
มันไม่เสียมันเป็นไฟฟ้ามาลมผ่านมันไม่เย็นสักทีมันก็ไม่ตัดไง กำลังคอมมันไม่ถึงไง มันต้องเร่งอ่ะเร่งถึงมาเนี่ย
อ๋อ
ต้องเร่งเห็นนะถึงมาเห็นนะ สาเหตุเนี้ยที่มันเร่งแล้วถึงเย็นมาเพราะกำลังอัดของคอม เป็นลูกสูบ เมื่อเราเร่งก็อัดขึ้นเยอะๆทำไมคอมใหม่ถึงเป็นแบบนี้คือระบบเราไม่สะอาดมันทำให้มันก็เหมือนเราทำเครื่องใหม่แต่ว่ามันมีเศษดินเศษทรายเหมือนเราเปิดกองวิ่งอ่ะ
เออ
เนี่ยพอเราเร่งเห็นไหมมาแล้วมาแล้วเห็นไหม
เออ
เห็นไหมแต่ถ้าพอเรายกคันเร่งอ่ะนะหาย
อืม
เพราะรอบเดินบ่าถ้าคอมใหม่ถ้ากำลังอัดมันดีลูกสูบมันแน่นอ่ะมันก็อัดมันก็ฉ่ำเลยเดิมๆ Hino มันฉ่ำอยู่แล้วแต่เนี้ยคือว่าง่ายระบบไม่สะอาด
เนาะ อืมเอาไปซีกล่างไว้เนาะ
ต้องล้างใหม่ล้างระบบใหม่เผลอๆคอมลูกนี้ได้เอาทิ้ง
เนาะ
เพราะว่ามันกินการที่ระบบมันเสียเนี่ยมันกินเข้าไปในลูกสูบคอมนะไงหรือถ้าแก้ไขเบื้องต้นก็คือไปล้างก่อน ไปล้างอีกรอบนึงไปให้เขาล้างอีกรอบนึงที่เขาทำมาไปให้เขาแก้ให้หน่อย
ครับ
ต้องเร่งถึงตัดไม่เร่งไม่ตัดเลย
อ่า
มึงทำยังไงก็ได้ให้เดินเบาแล้วตัดอ่ะนี่เปิดเทอร์โมนิดเดียวนะถ้าเปิดเทอร์โมครึ่งนึงนี่ปั่นครึ่งวันก็ไม่ตัดเดี๋ยวหน้าคลัตช์ไหม ทางนั้นพี่ต้องไปให้เขา
นี่จอดนอนไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้เลยปกติเนี่ยเดินเบามันต้องเนี่ยมันจืดแล้วเนี่ยแต่ถ้าผมเร่งนะมาเลยเนี่ย
เออ
แต่ถ้าผมเร่งเครื่องนะคอยดูนะเร่งนิดนึงนะ แต่นะมาแล้วนะ
เออ
เป็นที่ระบบ ครับ ถ้าระบบไม่สะอาดคอมใหม่ก็ไม่มีความหมายพี่คอมใหม่ก็เหมือนเราทำเครื่องใหม่แล้วเอาดินทรายไปกรอกเข้าไปอ่ะมันก็
อืมนั่นละ เราต้องล้างออกหมดแล้วเนาะ
สายเสยอ่ะได้ดูป่ะตอนนี้เขาทำ
ดูอยู่เขาก็ว่านี่แหละที่แรกว่าจะเอาแผงเก่าเขาว่าเอาแผงใหม่
ไม่ได้แผงเก่าไม่ได้แผงพวกนี้ต้องเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวสายเสยต้องล้างดีๆตู้เดิมใช่ไหม
เออ นั่นแหละ
ในตรงนั้น
แต่เห็นเขาน้ำมันเขาใส่อยู่นะบิซินนะ
ต้องล้างแล้วเขาก็ใครก็เอาเบนซินล้างเขาเอา F11 ล้างเอาเบนซินล้างก็พังเลย
เออ
มักง่ายเอาเบนซินล้างไม่มีช่างแอร์เขาไม่สอนให้เอาเบนซินล้างถ้าเกิดเป่ามันออกมาเวลาเราเป่า
การระวัง
ถ้าปั๊มลมแรงๆเวลาเราเป่าเบนซินอัดกับอากาศมันเป็นไฟลุกเลยนะไหม้รถนะทำเล่นไหมนะเบนซินนะ ถ้าเกิดมีประกายไฟขึ้นมาทำไงเรียบร้อย
ครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามันว่างก่อนเนาะ
โอเค ได้ครับแล้วแต่พี่สะดวก
เออ
เพราะว่ามัน คอมมันใหม่แต่ว่ามันโอ้เขา
ไม่ดีเนาะกลัวคอมไปเสียอีกเนาะ
มันไม่สะอาดตั้งแต่แรกไงมันเข้าไปแล้วในระบบหมด <laughs> มันเข้าไปแล้วถ้าล้างไม่สะอาดแต่แรกมันก็เข้าไปแล้ว
ครับ
เอา F11 ล้าง ก็อาจไม่รู้ก็อาจจะเผื่อมันอาจจะดีขึ้นลองดู
เออลองดูเนาะ
ก็ค่อยลองดูได้มันลองได้เผื่อมันจะดีขึ้นมาหน่อย
ออกอูมาก็ไม่เย็นเขาไม่ทำอะไรเติมน้ำยานี่แหละมันก็เย็นมาทีแรกอะ
ฉ่ำไหม
ได้ไม่กี่วันเองเนี่ย
ออกแรกๆฉ่ำไม่ฉ่ำตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ป่ะ
ไม่ช้ำไม่ช้ำ
เขาใส่คอมอะไรให้วะ
แล้วกลับไปให้คนเดิมใหม่